นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่อยู่ๆวันหนึ่งสามีนางก็มาขอหย่าเพราะว่าสามีของนางแอบไปสบระห่ำกับผู้หญิงคนอื่น มาขอหย่าเมียกะจะเอาแหวนแต่งงานไปแต่งกับเมียใหม่แต่ปรากฏว่าอีเมียใหม่ค่ะมันยักยอกเงินบริษัทฉ้อโกงทุจริตฉ่ำแล้วมันก็โยนความผิดทั้งหมดเนี่ยให้ผู้ชายผัวของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าผู้ชายเนี่ยย่ำยีนางนางไม่ได้สมยอมใดๆเลย สุดท้ายค่ะทำให้ผู้ชายโดนคดีโดนไล่ออกจากที่ทำงานแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเฝ้ารากมะม่วง ตอนนั้นคนที่ซวยที่สุดก็คือเมียของผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้คือเป๋ไปไม่เป็นเลย ตอนแรกก็คิดจะเอาตัวเข้าแลกเพื่อแลกกับตำแหน่งงานหน้าที่ แต่พอมาคิดอีกทีก็คือไม่กล้า ซึ่งตอนนั้นในเกาหลีเนี่ยมันจะมีสมาคมลับๆ ที่มีการจับลำดับคนรวยในเกาหลี ถ้าเกิดรวยเยอะมีทรัพย์สินเกิน 10,000 ล้านวอนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ระดับ black ทรัพย์สินน้อยลงมาหน่อยก็อยู่ระดับ platinum gold อะไรก็ว่ากันไปไล่เป็นระดับ ซึ่งมันก็จะมีสมาคมหนึ่งเว้ยเป็นเหมือนแบบสมาคมหาเมียให้คนรวย ผู้หญิงนี่ก็คืออยากจะมาใช้บริการสมาคมนี้มากเพราะถ้าเกิดมาใช้บริการสมาคมนี้เนี่ยจะได้ผัวรวยระดับ black อย่างแน่นอนนางเอกเองค่ะ ก็วางแผนที่จะแบบทำยังไงก็ได้ให้ฉันไปอยู่ระดับสูงแบบนั้นจะได้มีเงินมีอำนาจแต่เรื่องไม่คาดคิดเลยก็คือไม่ใช่มีแค่นางเท่านั้นค่ะที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะมีอำนาจเพื่อแก้แค้นพออยู่ๆวันหนึ่งอีชะนีที่ทำให้ผัวนางไปเฝ้ารากมะม่วงเนี่ยก็โผล่มาในชีวิตของนางอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเชือดเฉือนนางก็ชัดเจนมากว่านางจะมาแก้แค้นอีฝั่งโน้นก็คือขิงก็ราคาก็แรงบอกเลยว่าเป็นมหากาพย์การแก้แค้นที่สุดแซ่บอีกเรื่อง ปรารถนารักครั้งที่ 2 เรื่องนี้มาพร้อมพากย์ไทยดูได้เลยค่ะใน Netflix ใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ